อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดูบัวดินนะครับ แล้วก็วิธีการจัดการกับบัวดินให้บัวดินออกดอกให้เราชมพร้อมๆกันอย่างสวยงามนะครับ เรามาดูบัวดินที่บ้านของพ่อพงษ์เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ คือพ่อพงษ์ได้ปลูกบัวดินไว้ประดับที่หน้าบ้านนะครับ มีหลากหลายสีนะครับ ท่านผู้ชมมีทั้งเหลืองขมิ้นเหลืองอ่อนสีขาว สีชมพูนะครับเนี่ยครับก็คือบัวดินนะครับ บัวดินนี่ก็จะเป็นพืชที่เป็นหัวนะครับ เป็นหัวเหมือน หัวหอมอะครับ ท่านผู้ชมนะครับ จริงๆแล้วคือช่วงหน้าแล้งนะครับ อ่าต้นมันก็จะตายไปถ้าเราถ้าเราปล่อยไว้ธรรมชาตินะครับ คือใบมันก็จะเนี่ยตายตายไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเรารดน้ำมันก็จะมีใบอยู่แล้วก็จะติดดอกอยู่นะครับ บัวดินส่วนใหญ่แล้วนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยจะติดดอกในช่วงฤดูฝนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าถ้าเรารดน้ำมันก็สามารถติดดอกได้ตลอดทั้งปี แต่ว่า อ่าพ่อพงเองก็บางทีก็ไม่ได้รดน้ำปล่อยให้ต้นมันตายนะครับนี่ครับ เนี่ยก็ปล่อยให้ต้นมันแห้งตายอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะลงหัว แต่ถ้าเรารดน้ำไปแล้วนะครับ มันก็จะเริ่ม อ่าเป็นดอกนะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนมาฝนตกใส่เนี่ยนะครับ ฝนตกลงมาเนี่ย มันก็จะเริ่มอ่าเป็นดอกนะครับ นี่ครับ คราวนี้ในส่วนของพ่อพงเองก็อยากจะให้มันเป็นดอกพร้อมๆกันนะครับ เราก็จะมีวิธีการจัดการกับดอกบัวดินนะครับ เนี่ยบริเวณนี้พ่อพงก็ลงบัวดินไว้ทั้งหมดเลย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบัวดินนะครับ มีทั้งสีเหลืองสีชมพูนะครับ นี่ครับ อยู่ในล้อรถทั้งหมดนี่ก็เป็นบัวดิน เดี๋ยววันนี้พ่อพงจะมาบอกนะครับ วิธีการทำให้บัวดินเป็นดอกพร้อมกันนะครับทำยังไงนะครับ ทีนี้นะครับพ่อพงจะมาบอกนะครับ ว่าวิธีการทำให้บัวดินนะครับ ติดดอกพร้อมกันทำยังไงนะครับ นี่ก็คือต้นบัวดินนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นสีเหลือง อันนี้เป็นสีชมพูนะครับ เราทำการตัดใบเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ นี่ตัดเลยนะครับ นี่ ครับ ตัดออกให้ติดโคนเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ นี่ครับ นี่เราทำการตัดออกให้หมดเลย นี่ครับ นี่ นี่ตัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยทำการตัดนะครับ พอเราตัดหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าใครมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับรดน้ำบำรุงนะครับ บำรุง อ่าต้นนะครับ แล้วมันก็จะติดดอกให้เรา ได้ชมพร้อมกันทำง่ายๆครับ อย่างนี้แหละนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตัด ตัดออก นะครับ คือบัวดินเรามีอยู่ตรงไหนบ้างเราก็ตัดทั้งหมดให้พร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ตัด ตัดให้ติดโคนเลยนะครับติดให้โคน โคนหัวนะครับ ตรงหัวมันจะมีโคนอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่ แล้วก็ตัดให้ติดโคนเลย นะครับ ตัดใบออก เดี๋ยวอีก ไม่นานนะครับ มันก็จะติดดอกให้เราได้ชม นะครับแต่เราตัดแล้วเราต้องรดน้ำนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกแต่ว่าถ้าฝนตกนี่อ่าเราก็ไม่ต้องรดน้ำครับ แต่อันนี้ฝนไม่ตกเราต้องทำการรดน้ำนะครับ หลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามีปุ๋ยเราก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับปุ๋ยคอกก็ได้ครับ ถ้าคนที่ไม่ ไม่นิยมสารเคมีก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้พ่อพงเองก็ ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับปลูกธรรมชาตินะครับ นะครับเนี่ย เราก็ทำการตัดอย่างนี้แหละครับ อยู่มุมโน้นก็มีนะครับเดี๋ยวตามพ่อพงไปอีกมุมหนึ่งทางโน้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบัวดินนะครับเนี่ยปลูกใส่ในกระถางทั้งหมดนี่เป็นบัวดินทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวพ่อพงจะทำการตัดเอามุมนี้ก่อน ตัดใบออกให้หมดเลยนะครับ แล้วรอชมบัวดินนะครับอีก อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่แหละครับ มันก็จะมีดอกขึ้นมาแต่ว่าเราต้องรดน้ำหลักๆเราต้องรดน้ำนะครับ ถ้าเราไม่รดน้ำมันก็จะไม่เกิดนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละก็จะได้ เราก็จะได้ดูบัวดินสวยๆนี่ นี่อันนี้เป็นต้นดอกกระเจียวนะครับนี่กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นะครับกำลังแตกหน่อขึ้นมาซึ่งพ่อพงปลูกไว้ด้วยกัน นะครับ ปลูกไว้กับบัวดินนะครับ อันนี้ก็เอาเป็นปุ๋ย นะครับ นี่ฮะ ใบแบบนี้จะเป็นสี สีเหลืองขมิ้นนะครับนี่ใบแบบเนี้ยครับ ใบเรียวๆเล็กๆเป็นสีเหลืองขมิ้น นะครับ สีเหลืองขมิ้น อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับเราก็จะได้ชม บัวดินนะครับเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำ ให้ชุ่มเลยนะครับถ้าเราตัดแล้วเนี่ยครับตัดให้ให้ให้เปียก รดน้ำก็อาทิตย์ละสองครั้งนะครับหรือสามครั้งก็ได้นะครับ รดน้ำ นะครับช่วงที่อ่าเราหลังจากที่เรา แต่งใบแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เห็นไหมครับปลูกใส่ในรองเท้าบูท จะแตกต่างกันอันนี้สีชมพูนะครับนี่ถ้าใบออกแบนๆเนี่ยถ้าใบกลมๆเล็กๆเป็นสร้อยๆเล็กๆเนี่ยจะเป็นสีเหลืองขมิ้นครับ นี่ครับ เราก็ตัดออกเลยนะครับ อันนี้ปลูกใส่รองเท้าบูท เป็นรองเท้าที่เรา ใช้แล้ว นะครับ เป็นของเก่า เราก็เอามาปลูก เป็นใส่ไม้ดอกครับ ไม้ประดับ เป็นรองเท้าบูทนี่ข้างบนนี่ก็สีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองขมิ้น อันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ เชื่อเลยนะครับประมาณอาทิตย์นี้ก็จะเห็นแล้วครับจะเห็นดอกบัวดินนะครับเกิด นะครับ ถ้าเราตัดใบอ่อนเราก็จะเห็น บัวดิน ออกดอกมาให้เราชื่นชมแล้ว ขอเพียงแต่ว่าเรารดน้ำนะครับ ถ้า ติดดอกแล้วนะครับพ่อพงก็จะอัปเดตให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่ครับ พ่อพงก็ทำการ ตัดใบ ของบัวดินเรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับรอชมนะครับว่าบัวดินที่บ้านพ่อพงจะติดดอกสวยงามแค่ไหนนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ